เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเลียงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องราวของการผลักดันแผนสุขภาวะประชากรเฉพาะกลุ่มนะครับจะมีที่มาที่ไปตรงนี้อย่างไร พูดคุยกับคุณภรณี ภู่ประเสริฐผู้อำนวยการ สำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นะครับในช่วงเล่าเลียงครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันและก็กระปุกออมสินรุ่นเด็กดีนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น SMS ครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งมีทั้งแบบใบสลากหรือว่าสลากแบบเดิมนะครับกับแบบดิจิทัล ซึ่งสลากออมสินดังกล่าวได้ออกมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่เพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ครับธนาคารออมสินได้เพิ่มรางวัลพิเศษขึ้นมาอีกจำนวน24รางวัลด้วยกันรางวัลละ1ล้านบาทนะครับ โดยการออกรางวัลพิเศษ24รางวัลนี้จะออก2ครั้งครั้งแรกจะออกในวันที่30ธันวาคม2565นะครับแล้วก็ครั้งที่2จะออกในวันที่1กุมภาพันธ์2566นะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งมีทั้งแบบที่เป็นใบสลากหรือว่าสลากออมสินแบบเดิมนะครับกับแบบดิจิตอล ซึ่งขณะนี้เนี่ยเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ธนาคารออมสินได้เพิ่มรางวัลพิเศษสำหรับสลากออมสินพิเศษ2ปีโดยเพิ่มมาทั้งหมด24รางวัลด้วยกันนะครับส่วนการออกรางวัลเฉพาะรางวัลพิเศษนั้นจะออก2ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกออกวันที่30ธันวาคม2565และครั้งที่2จะออกในวันที่1กุมภาพันธ์2566นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า รางวัลพิเศษ24รางวัลที่ธนาคารออมสินเพิ่มมาสำหรับผู้ที่ออมสลากออมสินพิเศษ2ปีนั้นนะครับ จะมีการออกรางวัลจำนวนทั้งสิ้นกี่ครั้งนะครับเฉพาะรางวัลพิเศษนะครับจะมีการออกรางวัลจำนวนทั้งสิ้นกี่ครั้งส่งคำตอบมานะครับ SMS 6221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะครับสามารถที่จะ เอาบ้านของท่านมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับเพื่อให้ท่านสามารถนำไปใช้จ่ายได้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการหรือเป็นการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินก็ได้นะครับ โดยธนาคารออมสินมีข้อเสนอพิเศษครับเพียง โดยระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับการผ่อนชำระถ้าเงินต้น 100,000 บาท ชำระเพียงเดือนละ555บาทเท่านั้นนะครับเป็นระยะเวลานาน6เดือนด้วยกันแล้วก็ยังมีอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ร้อยละ3เป็น MRR -3.245 ซึ่งปัจจุบันใน MRR เท่ากับ 6.245 ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีระยะเวลา6เดือนแรก ส่วนวงเงินสูงสุดนั้นไม่เกิน10ล้านบาทนะครับระยะเวลาการชำระคืนก็ไม่เกิน30ปีซึ่งธนาคารไม่ได้คิดค่าประเมินหลักทรัพย์ด้วยนะครับสำหรับวงเงินสินเชื่อตั้งแต่1,500,000 บาทขึ้นไปนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ GSB Call Center ครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปทางเว็บไซต์ครับ www.gsb.or.th หมดเขตวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.นะครับ ได้ทำการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบริเวณทางลงถนนสุขุมวิทฝั่งเหนือซึ่งเกิดจากปัญหาทางกายภาพที่มีช่องการจราจร3ช่องทาง แบ่งออกเป็นเลี้ยวขวาไปถนนเพลินจิตจำนวน2ช่องทางและเลี้ยวซ้าย เข้าถนนสุขุมวิทหรือว่าแยกนานาอีกจำนวน1ช่องจราจรนะครับโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนช่วงเช้าซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในทิศทางมุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิทหรือว่าแยกนานานะครับแล้วก็ช่วงเร่งด่วนช่วงเย็นซึ่งจะติดขัดในทิศทางมุ่งหน้าไปทางถนนเพลินจิตนะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้นำเอาเทคโนโลยีระบบ Lane Control Sign เข้ามาใช้ในการจัดการจราจรซึ่งจะช่วยให้การจราจรบริเวณทางลงถนนสุขุมวิทฝั่งทิศเหนือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็คล่องตัวมากขึ้นนะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ทางพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะมีการเปิดใช้ อย่างเป็นทางการ ในวันที่ 7 ธันวาคม 2565 นี้นะครับระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาเฉพาะวันทำการนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการจัดทำ lane control ทิศทางถนนสุขุมวิทขาออกไปจนถึงแยกนานาซึ่งจะสอดคล้อง และช่วยการบูรณาการกับโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยในบริเวณดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนะครับ ธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินพิเศษ2ปีนะครับมีทั้ง รูปแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมนะครับกับแบบดิจิตอลซึ่งสลากออมสินพิเศษ2ปีนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น10ล้านบาททุกเดือนนะครับตลอด2ปีของการฝากเงิน และก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรางวัลพิเศษเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ 2566 อีกจำนวน24ล้านบาทหรือ24รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทนะครับ สามารถฝากได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่า ถอดถอนก่อนฝากครบ6เดือน จะมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดนะครับเปิดรับฝากจนถึงวันที่31มกราคม2566นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าเรียงครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของการผลักดันแผนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะนะครับจะทำอย่างไรพูดคุยกับคุณภรณี ภู่ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภรณีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์
ครับขอเป็นความรู้หน่อยครับประชากรกลุ่มเฉพาะเนี่ยในความหมายคุณภรณีหมายถึงอะไรครับ
<laughs> ค่ะก็คือกลุ่มที่จำเป็นต้องมีรูปแบบการสร้างเสริมสุขภาพที่เฉพาะเจาะจงค่ะ
อืม ครับครับ
ไม่ใช่คนทั่วไป
อ๋อ
บางหน่วยงานอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางบางหน่วยงานจะเรียกว่ากลุ่มด้อยโอกาสแต่สำหรับสสสเนี่ยเราออกแบบแยก
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วอืมครับ
เฉพาะ กลุ่มด้วยค่ะมีภาพรวมแล้วก็มีแบบเฉพาะค่ะ
เพราะฉะนั้นเข้าใจนิยามก่อนนะจะได้คุยกันต่อได้เข้าใจคุณภรณี
<laughs> ค่ะ
<laughs> เราเตรียมอะไรไว้บ้างครับสำหรับประชากรกลุ่มนี้ครับคุณภรณีฮะ
ค่ะ ตอนนี้มี10กลุ่มค่ะ10 กลุ่มเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุคนพิการคนไร้บ้านที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ
ครับ อ๋อแยกย่อยอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะแล้วก็กลุ่มแรงงานอาจจะเป็นแรงงานนอกระบบแรงงานแพลตฟอร์มพวกนี้ค่ะพวกไรเดอร์ต่างๆแล้วก็มีกลุ่ม
อ๋อ ครับครับ ครับ
เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกกระทำความรุนแรงผู้ต้องขังกลุ่มมุสลิมแรงงานข้ามชาติกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทย
อืม ฮะ
ค่ะซึ่งก็จะเยอะอยู่ค่ะ
อืมครับทำไมต้องแยกย่อยขนาดนั้นล่ะครับเพราะอะไรครับหรือมันแตกต่างกันจริงๆฮะในทางกายภาพ่
ใช ค่ะแต่ละกลุ่มนี้มีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมากค่ะคนพิการกับผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดด้านร่างกายนะคะแต่บางกลุ่มเช่นกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขามีเงื่อนไขชีวิตเรื่องสัญชาติ
เลยฮะอ๋อ อืม ครับ ครับ
เรื่องรูปแบบที่เขาอาจจะอยู่บนพื้นที่สูงหรือเป็นชาวเลเขาอยู่อีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เป็นคนเขาอาจจะเดินทางออกมานอกพื้นที่เขาไม่ได้นะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งหรือคนไร้บ้านที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีรูปแบบการสร้างเสริมสุขภาพที่เฉพาะเจาะจงเข้าไปค่ะ
อ๋อ ครับ อืม อืมพูดง่ายๆว่าพยายามจะออกแบบให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของเขาอะนะฮะพูดง่ายๆอืมครับทีนี้เราจะทำยังไงครับในการที่จะนำเอานวัตกรรมมายกระดับตรงนี้ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ คำว่านวัตกรรมที่มายกระดับเนี่ยเราก็สนับสนุนไปหลายส่วนค่ะ
ครับ
โดยคือต้องเรียนคุณพีรพัฒน์ก่อนว่าสสสเนี่ยจะไม่ได้ดำเนินงานเองนะคะ เจ้าหน้าที่เราน้อยมากค่ะ
ฮะ
6-7 คนในทีมหนึ่งซึ่งทีมที่ดูคนมากมายที่พูดถึงเมื่อสักครู่ว่า10 กลุ่มเนี่ย
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่น้อยแต่เราสนับสนุนไปที่แชมเปี้ยนในแต่ละเรื่องจะมีทั้งนักวิชาการภาคประชาสังคมแล้วก็หน่วยงานรัฐที่ทำอยู่
อ๋อ ฮะ
สสสเป็นตัวเชื่อมประสาน
ครับ
ทั้ง3ส่วนนี้ด้วยกันหรือไม่ก็สนับสนุนไปที่ภาควิชาการในกรณีที่งานวิชาการยังขาด
อืม
หรือสนับสนุนไปที่ภาคประชาสังคมให้เขาช่วยทำโมเดลนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาเป็น showcase เพื่อจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเห็นประโยชน์รับลูกต่อหรือได้ทดลองลองผิดลองถูกกันมาแล้วแบบนี้ work ก็จะส่งต่อไปให้หน่วยงานภาครัฐค่ะ
อืม ครับ ครับเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างของรูปแบบงานอย่างสสสค่ะกรณีที่สนับสนุนงานวิชาการเนี่ย
ครับ
เนื่องจากสสสไม่ได้เป็นหน่วยงานวิชาการโดยตรงแต่บางเรื่องเนี่ยจำเป็นต้องใช้ความรู้ในการชี้นำทิศทางการเคลื่อน
อืม
ในเรื่องนั้นๆเช่นเรื่องคนไร้บ้านแต่ก่อนเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่ากลุ่มคนจรจัดคนขอทาน
เร่ร่อน อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจำนวนเขามีอยู่เท่าไหร่กันแน่ไม่รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาบ้าหรือสติไม่ดีหรือทำร้ายคนอื่นได้ไหม
ครับ อ๋อ
แล้วก็สถานะทางสุขภาพแล้วทำไมเขาไม่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ทำไมเขาไม่กลับบ้านล่ะอะไรเงี้ยนะฮะอืม
ความรู้เรื่องนี้ ความรู้เรื่องนี้ไม่มีอยู่ก่อนหน้านี้นะคะสสสเนี่ยอยากทำงานกับคนกลุ่มนี้ด้วยเพราะการสร้างเสริมสุขภาพแบบสสสเนี่ยรวมทุกคนไม่ใช่คนเฉพาะชนชั้นกลางหรือคนที่มีบ้านอยู่เท่านั้นคนกลุ่มนี้เราจะไปสร้างเสริมสุขภาพเขาได้ยังไงถ้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครทำไมเขาถึงอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นการหารากของปัญหาการสืบค้นข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นงานวิชาการต้นๆที่สสสเข้าไปสนับสนุนก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ครับครับ ครับ อืม ครับ
ที่มีการสำรวจจำนวนคนไร้บ้านเนื่องจากเขาเล่ร่อนเนี่ยเราก็ใช้วิธีจากทางฟิลิปปินส์จากทางต่างประเทศนะคะเข้ามาปูพรมสำรวจ
ครับ
ในคืนเดียว ก็ทำให้เห็นจำนวนว่าอ๋อตกลงมันมีอยู่หลักพันนะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแบบที่เข้าใจและในหลักพันเนี้ยก็ไปสัมภาษณ์เชิงลึกสำหรับบางกลุ่มที่เราทำกระบวนการค่ะ
โอ้โห ครับ
ว่าทำไมเขาถึงทิ้งทุกอย่างทิ้งแม้แต่ชีวิตตัวเองแล้วเขาจะรักษาสุขภาพไหมสสจะเข้าไปทำงานได้ไหม
อืมอืม
เพราะว่าเขาไม่เอาอะไรแล้วเป็นต้นนะคะเพราะก็จะเกิดนวัตกรรมเกิดตัวอย่างหลังจากเรารู้สภาพปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่คำบอกเล่าแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราก็สามารถจะออกแบบงานที่เรียกว่าสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยเข้าไปให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มได้ค่ะ
ครับโอ้โหคุณภรณีครับแต่มันจะไปติดไอ้เรื่องของ timing ด้วยหรือเปล่าฮะเพราะว่าเขาจะจำนวนประชากรเขาจะขับเคลื่อนตลอดเวลาเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนี่ยคุณภรณี
ค่ะ ค่ะค่ะมีความพยายามหลายกลุ่มพร้อมๆกันค่ะเราก็ไม่ได้สืบค้นแค่กลุ่มที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ
ฮะ
งานของคนพิการงานของผู้ต้องขังหรืออื่นๆค่ะเราก็ดูข้อจำกัด
ครับ
แต่มักจะเริ่มจากงานวิชาการก่อนเพื่อจะประเมินหาว่าอุปสรรคของแต่ละกลุ่มเนี่ยอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
แล้วเราก็เข้าไปแก้หรือเข้าไปเสริมจุดที่เราคิดว่ายังเป็นช่องว่างของเรื่องนั้นๆอยู่ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละพอเรามีทิศทางอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับการจะไปสร้างสุขภาวะให้กับคนทุกกลุ่มมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทีนี้ว่าจุดมุ่งหมายของเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราต้องกำหนด timing ไปด้วยหรือเปล่าประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ตั้งเป้ามีตัวชี้วัดที่วัดอะไรไหมฮะ
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะสสส.ก็เป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มีการตั้งเป้า3ปี5ปีจะต้องเกิดนวัตกรรมการ
ฮะฮะ
สร้างเสริมสุขภาพบางอย่างหรือจะต้องเกิดข้อมูลทางสุขภาพของคนกลุ่มนี้ให้เป็นที่ประจักษ์มากขึ้น
ครับ
หนึ่งในกลุ่มที่เราเรียนรู้ก็คือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ
ครับ
LGBTITQ เนี่ยค่ะกลุ่มนี้แบบมีความหลากหลายเยอะมากเราก็อยากรู้ว่าปัญหาทางสุขภาพเขาคืออะไรตอนนี้เราก็เจาะไปที่กลุ่มผู้สูงอายุแปลงเพศเป็นต้นนะคะว่าแปลงเพศมาแล้วพอแก่
อืม ฮะ
สิ่งที่เคยทำมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปฮอร์โมนยังต้องใช้ไหมการอยู่โดดเดี่ยวไม่มีคู่สมรสหรือไม่มีลูกเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันทำให้เงื่อนไขชีวิตเนี่ยยากไปกว่าคนทั่วไปไหม
ครับ
แล้วเราจะเข้าไปดูแลสุขภาพของคนสูงอายุที่เป็นกลุ่มหลากหลายทางเพศอย่างไรเป็นต้นค่ะเป็นการยกตัวอย่างค่ะคุณพีรพัฒน์
อืม โอ้โหแต่มันก็มีมาเรื่อยๆนะฮะแต่ <laughs> มันจะ
ก็มีความพยายามค่ะตั้งเป้าในแต่ละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มคงขยับไม่เหมือนกันบางกลุ่มเนี่ยเราก็จะขยับว่าเอาแค่สถานการณ์ให้เป็นที่ประจักษ์ก่อนแต่บางกลุ่มเนี่ย
ครับ ให้ที่ไปจากก่อนอืม
ใช่บางกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงการ ทำต้นแบบให้เห็นชัดว่าการลดปัญหาความรุนแรงในระดับชุมชนถ้าชุมชนเนี่ยเฝ้าระวังกันมันป้องกันได้
อืม
มันจะทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นเรื่องของเหยื่อเท่านั้นแต่คนในชุมชนเนี่ยออกมาปกป้องลูกหลานตัวเองกล้าที่จะบอกกล้าที่จะชี้แล้วก็ชุมชนเข้มแข็งจัดการตัวเองได้นี่คือเป็นนวัตกรรมบางอย่างแล้วก็การส่งต่อบางอันเนี่ยเราก็มีตัวชี้วัดค่ะถ้าถามถึงตัวชี้วัดส่งต่อไปหาหน่วยงานเจ้าภาพให้เขารับเรื่อง
ครับ อืม ครับ
นั้นๆไปก็แสดงว่าสสส.สำเร็จแล้วก็คือทำต้นแบบลองผิดลองถูกมาแล้วแล้วก็สามารถส่งมอบได้เช่นกรณีคนไร้บ้านที่ยกตัวอย่างไปตอนแรก
อ๋อ ครับ
เรารู้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ชอบไปอยู่ต่างจังหวัดหรือนิคมสร้างตนเองทุกคนหรอกนะคะบางกลุ่มเนี่ยเขาชอบใช้ชีวิตในเมือง
อืม ใช่
เขาต้องรับจ้างหาเช้ากินค่ำเก็บขยะเพราะฉะนั้นการเอาเขาไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็หนีกลับมาอยู่ดี
ครับ
ทำยังไงถึงจะทำให้เขาเนี่ยสามารถตั้งหลักชีวิตตัวเองมีอาชีพได้กลับคืนสู่สังคมได้
อืม
ก็คือเราก็ทดลองโมเดลบ้านเช่าคนละครึ่ง จ่ายคนละครึ่งกันลองเอาคนไร้บ้านเนี่ยมาพัฒนาศักยภาพลองดูซิไหวไหมใครตั้งใจจริงที่อยากมีอาชีพอยากมีบ้านอยากคืนกลับสู่ครอบครัวตัวเองมาตกลงกับสสสนะคะแล้วก็มีเครือข่ายที่ร่วมงานกับเรามูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยแล้วก็ทางจุฬาเนี่ยช่วยกัน
ฮะ ครับ
หาคนเหล่านั้นแล้วก็สสสบอกจ่ายครึ่งนึง
อืม
หัวลำโพงนี่แหละ80 บาทใช่ไหมสสสจ่ายให้40 บาทแต่คุณมีเงื่อนไขจะต้องทำงานแล้วจะต้องจ่าย50 บาท40 บาทเป็นค่าเช่าครึ่งหนึ่งอีก10 บาทตั้งกองทุนไว้ให้คนไร้บ้านคนต่อไปที่จะต้องเข้ามาปรากฏทำได้ค่ะ
ครับ เหรอฮะอ๋อ
ทำได้ตอนนี้ทำมา3รุ่นแล้วคือคนที่ใจยังสู้ก็ยังมีแต่เขาต้องการโอกาส
ครับ
ต้องการหน่วยงานรัฐเข้าไปเสริมบางอย่างเข้าไปให้กำลังใจเขาเข้าไปทำให้เขาเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยยังมีศักยภาพยังมีคนเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่อะค่ะก็มีตอนนี้ยังไม่ขาดทุนเลยนะคะ
อืม อืม
<laughs> เท่าที่ลองมา3รุ่นเนี่ยเขายังทำได้ทุกคนแต่ก็คือต้องมีความตั้งใจ
ครับ
ต้องเลือกคนที่เขาเอาด้วยกับเราอะค่ะ
อืม ไม่ง่ายนะฮะฟังดูแล้วเนี่ยเพราะอย่างเดี๋ยวผมถามกรณีนิดนึงอย่างกรณีคนเร่ร่อนที่หัวลำโพงเนี่ยถ้าเกิดเขาย้ายรถไฟไปเริ่มต้นที่สถานีบางซื่อเดิมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนกลุ่มนี้จะตามไปไหมฮะ
เขาอยู่รอบๆนะคะเขาอยู่ห้องเช่าราคาถูกข้างหลังหัวลำโพงความจริงไม่ได้อยู่ในตัวหัวลำโพง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่อยู่ริมคลองบ้างอยู่ตรง MRT บ้างแล้วก็อยู่ห้องเช่าข้างหลังนะคะ
ครับ
ที่เป็นห้องเช่าราคาถูกค่ะ
ครับแต่งานส่วนหนึ่งมันจะหายไปสิฮะไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่แค่ อ๋องานรับจ้างเขาก็จะเข้าไปในชุมชนส่วนใหญ่จะเป็นในชุมชนย่านละแวกนั้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ที่จะมีการล้างจานรับจ้างขนของหรืออื่นๆ
อ๋อยังอยู่แถบนั้นอยู่นะฮะอืม
ค่ะ พวกเก็บขยะก็อาจจะต้องผันตัวเองไปสู่อาชีพอื่นๆนะคะมันมีกลุ่มที่เก็บขวดเก็บอะไรในรถไฟใช่ไหมคะคุณค่า
ครับ ใช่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  เกี่ยวกับรถไฟอยู่แล้วมันจะมีหลากหลายเลยใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่ารถไฟเขาย้ายไปแล้วเนี่ยคุณจะไป
ค่ะ ค่ะ